แต่ละครนิดนึงจ้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างจ้าอยู่ความรัก
ครับ รุ่นความรัก
ค่ะ ไม่รู้ความรักตอนนี้ก็โอเคนะคะ เพราะว่าคนคนก็มันออกกระแสออกมาดีกว่าที่คิดไว้ค่ะ ดีกว่าที่คิดไว้
ครับผม
แล้วก็คนก็รอรอติดตามว่าไอ้ตอนต่อไปจะเป็นยังไง แล้วก็จะผลสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
มาร่วมงานกันเรื่องแรกด้วยเป็นไงคะบรรยากาศ
โหก็ตื่นเต้นครับผมตอนเจอน้องไอซ์จริงๆแล้วเรื่องนี้ถ่ายปิดกล้องไปประมาณปีกว่าแล้วครับผมก็ตื่นเต้นครับเจอครั้งแรก ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีกระแสด้านลบมาเหมือนกันเราพอจะทราบไหมคะว่าเรื่องเล่นแข่งอะไรเงี้ย
ทราบมาเหมือนกันค่ะ แต่ว่า คืออยากมองอยากให้มองเป็นด้านบวกมากกว่าคือคำติของแบบหลาย ๆ คนก็เอามาเป็นข้อปรับปรุงให้เราคือ การทำงานหนูคิดว่ามันเป็นมันมีมันเหมือนเราส่องกระคือความติมันเป็นเหมือนการส่องกระจกอะค่ะ เหมือนว่าให้เราส่องกระจกออกไปแล้วให้คนสะท้อนกลับมาว่าเอ๊ะเราต้องแก้ไขยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ตรงไหนที่แบบ
อ่าฮะ
สำหรับหนูไม่นะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่ามีกำลังใจมากขึ้นมากกว่าว่า เอ้ยเราต้องทำให้มันดีขึ้นในเรื่องต่อๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับ ก็เหมือนกับน้องไอซ์เลยครับผมก็คือเวลาแบบด้านจริงๆด้านดีก็มีเยอะนะหลายๆคนก็ชมก็ขอบพระคุณนะครับผมใครที่ชื่นชม ครับผมใครที่เออเหมือนกับว่า คือทุกข้อติชมหรืออะไรเนี่ยผมก็เปิดอ่านนะครับผมก็ ผมจะนำอะไรที่ผมควรปรับปรุงผมจะนำมาปรับจะนำมาปรับปรุงครับ
เจอมาสองปีแล้วแถวนี้ท้อไหม
ท้อเหรอ ไม่นะผมพูดตรงๆว่าจริงๆอ่ะผมไม่ใช่คนเก่งเลย นะครับผมผมเองก็อยากจะเป็นคนที่แบบอยากจะ ก้าวไปข้างหน้าได้เรื่อยๆค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ อืมนอยไหมเหรอ ถ้า ได้ดูละครแล้ว ผมเนี่ยอยากจะให้แบบว่าลองเปิดใจดูหน่อยผมผม เห็นว่าบางคนแบบอาจจะมีอคติก่อนดูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็อยากจะให้เปิดใจแล้วก็ลองดูเพราะว่าตอนทำงานเนี่ยเราพูดตรงๆนะว่าเราทำอย่างเต็มที่เราแบบคาดหวังอยากจะให้ทุกคนชื่นชอบแต่อันไหนที่แบบสมมติว่ามันยังไม่ดีเนี่ยบอกเราเปิดรับฟังแน่นอนแล้วเราจะแก้ไขครับ
feedback ในจออาจจะไม่ค่อย work แต่แฟนๆก็จับว่าให้คู่เราจิ้นกันยิ่งไปออกรายการอาต่อยมายิ่งแบบเออ
โอ้โห
สวีทกันอย่างนี้
ครับผมก็ดีใจครับผมดีใจฮะที่เห็นเคมีในจอเพราะว่าตอนเล่นนี่ก็แบบว่าเราใส่กันเต็มที่ครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ให้กำลังใจ แล้วก็พวกเราก็จะทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีเรื่องต่อไปด้วย เรื่องดั่งพรหมก็อยากฝากด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ